คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหม ที่อยากประสบความสำเร็จ ในวันนี้อาจารย์นันขอนำเสนอคุณสมบัติของคนสำเร็จ ท่านจะได้ก้าวไปสู่ความสำเร็จ คุณสมบัติของเขาเหล่านั้นได้แก่ 1. ทัศนคติเชิงบวก จะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส หาหน้าเข้าใกล้ เพราะมีทัศนคติเชิงบวก แต่ถ้าคนไหนมีทัศนคติเชิงลบ คนนั้นจะเป็นคนที่หน้าบูด หน้าเบี้ยว หงุดหงิด พูดจาขวานผ่าซาก พูดจาไม่เข้าหูคน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ คุณสมบัติที่2 ความซื่อสัตย์ ความน่าเชื่อถือ น่าเคารพ ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติของคนที่สำเร็จและเป็นคุณสมบัติของคนที่ดี คงไม่มีคนไหนที่จะชอบคนที่ไม่ซื่อสัตย์ ส่วนใหญ่จะชอบความซื่อสัตย์ ความตรง ความน่าเชื่อถือ น่าเคารพ คุณสมบัติข้อที่3คือ ความกล้าหาญ แบบอย่างที่ดี กล้าคิด กล้าทำ กล้ารับผิดชอบ กล้าที่จะเอาตัวเองออกมาให้เห็นว่าเราเป็นผู้สำเร็จ เป็นคนสำเร็จ กล้ารับผิดชอบแทนลูกน้อง คุณสมบัติข้อที่4คือตัดสินใจ ความสำเร็จบังเกิดได้อยู่ที่คนผู้นั้นตัดสินใจ บางครั้งตัดสินใจช้าไปก็เสียโอกาสในการทำมาหาได้ในการก่อให้เกิดรายได้ ดังนั้นเราจะต้องมีวิธีการตัดสินใจ แล้วก็สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่าขอคิดดูก่อน ขอไปถามภรรยาดูก่อน ขอไปถามสามีดูก่อน อย่างนี้ไม่ใช่คุณสมบัติของผู้สำเร็จ ผู้สำเร็จจะต้องมีภาวะเป็นผู้นำ แล้วก็กล้าตัดสินใจ ข้อที่4 ความขยันหมั่นเพียร บุคคลใดถ้ามีความขยันหมั่นเพียร ทำ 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 โดยที่ไม่ลังเล ไม่รีรอ ไม่สงสัย ตัดสินใจทำทันที ทำก่อนคนอื่น ก็จะประสบผลสำเร็จ เช่นช่วงนี้ช่วงปลายปี บางคนก็ไปหลงระเริงไปเที่ยวไป สังสรรค์ปีใหม่ แต่อีกด้านหนึ่งมีบางท่านก็มา ทำการสอนออนไลน์ คือเป็นคนที่ขยันไม่รู้จบ ขยันไม่รู้จัก จบสิ้น มีบ้านมีช่องมีอะไรแล้วทุกอย่าง ก็ยังลงมือทำ นี่คือความขยันหมั่นเพียร คุณสมบัติสุดท้าย จิตใจที่แน่วแน่ ยืนหยัดและพลังงานที่ล้นเหลือทั้งทางกายและทางใจ เมื่อทราบคุณสมบัติของคนสำเร็จแล้ว คุณอาจจะเริ่มฝึกพัฒนาจนเชี่ยวชาญอย่างน้อยทีละหนึ่งด้าน และค่อยๆพัฒนาในลำดับถัดไป สำหรับวันนี้อาจารย์นันโค้ชมาสเตอร์ NLP สวัสดีค่ะ